สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasy นะคะ วันนี้จะมาสอนทำลายน้ำที่แบบสีน่ารักน่ารักสดใสนะคะ ไปดูกันเลยเนาะ อันดับแรกเนี่ยสามก็จะใช้เป็นปากกา marker แบบแข็งนะ แล้วก็จะเริ่มต้นใช้สีสีดำนะคะ ใครชอบสีไหนก็สามารถเริ่มใช้ได้เลยนะสามจะใช้สีดำเป็น base นะคะ มันจะได้เห็นชัดเนาะ อันดับแรกเราอยากเขียนข้อความอะไรเราเขียนไปได้เลยนะคะ ทุกคนอาจจะเขียนเป็นคำว่าสวัสดีหรือรีวิวสินค้าก็ได้นะ อย่างสามก็จะเขียนเป็นคำว่า Doeasy นะคะ อ่ะสามก็จะเขียนตามลายมือเลยนะ ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ ทุกคนใจเย็นๆอันนี้ก็จะเป็นลายมือของเราเลย อ่าโอเค แล้วก็เราก็ปรับขนาดให้มันพอดีพอดีนะคะ ทีนี้มาตรงถึงขั้นตอนของการเปลี่ยนสีนะ เราจะกดตรง Alpha Lock ตรงนี้นะคะ นี่ layer นี้เนาะ Alpha Lock ไปได้เลยนะ Alpha Lock ก็คือมันจะล็อก layer นะคะ เวลาเราลงสีเนี่ยมันจะไม่เกินขอบ ทีนี้เราก็เลือกสีสดใสที่เราชอบมาได้เลยนะ โอเค สามก็จะเลือกเป็นสีชมพูนะคะ เห็นไหม เราจะระบายไปได้เลยนะคะ แบบนี้เนาะ มันก็จะทับแบบมันจะไม่เกินขอบนะ ถ้าเกิดเราไม่กด Alpha Lock นะคะ มันจะกินขอบแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องกดนะคะ ตรงนี้เลย อ่ะ ต่อมานะคะ เราชอบสีอะไรเราก็เลือกได้เลย แล้วก็ซูมเข้าซูมออกระบายได้เลยนะ ตรงนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสีอะไรนะ ได้หมดเลย หรือว่าจะใช้เป็นสีเดียวแล้วไล่สีก็ได้นะคะ อ่ะ สามก็จะค่อยๆไล่สีนะ ชอบสีอะไรก็เอามาลงหมดเลยนะ ตรงนี้ก็ค่อยๆเลือก ถ้าใจเย็นๆเนาะ Doeasy นะ ก็จะใช้สีเขียวด้วย ใช้สีแบบใกล้ๆกันนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ พอสามได้สีที่ชอบแล้วนะ สามก็จะมาตรงกดตรงนี้สีดำนะคะ เพื่อที่เราจะมาสร้างกรอบเนาะ เวลาสร้างกรอบนะคะ สามจะกดตรงนี้เลย เพิ่ม layer หนึ่งนะคะ ไว้ข้างล่าง แล้วก็กดแปรง filter แล้วก็มาตรงรูปแบบนะ เลือกเส้นขอบด้านนอกนะคะ ขวาสุดเลย แล้วก็เส้นขอบด้านนอก แบบนี้นะคะ เราก็จะเลือกความหนาได้เลยนะ อันนี้เอาเราอาจจะเป็นสีขาวนะคะ นี่เลยก็กดถูกได้เลยนะ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเงานะคะ สามก็จะกดเพิ่ม layer หนึ่งนะคะ ไว้ข้างล่าง แล้วก็กดฟิลเตอร์เหมือนเดิมเลย แล้วก็เลือกเป็นแสงเงา อ่า แบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีแสงเงาแล้ว เรากดสีขาวมันก็จะเห็นชัดเจนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เราก็จะรวม layer นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะ ก็จะ save ตรงนี้นะ สามเหลี่ยมแล้วก็เป็น พี เอ็น จี ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้กันนะทุกคนจะเป็นขั้นตอนวิธีการใช้นะคะ เราก็เลือกรูปมานะ กดตรงนี้นะคะ layer นะ layer ตรงนี้แล้วก็กดตัวกล้องนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็นำรูปเข้ามานะคะ รูปที่เรามีเนาะ มาใช้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นสามจะเลือกเป็นรูปแซลมอนนะคะ เวลาเราอาจจะเลือกเป็นสินค้าของเรานะคะ หรือว่าเป็นตัวของ Product ของเราหรือช่องของเราได้หมดเลยนะคะ ก็เวลาใช้ลายน้ำนะคะ กดเหมือนเดิม กด layer กดกล้องนะคะ แล้วก็เลือกตรงไฟล์ล่าสุดนะคะ แล้วก็เลือก Doeasy มาวางได้เลยแบบนี้นะทุกคน สามารถวางซ้ายวางขวาวางบนวางล่างได้หมดเลยนะ ก็อย่างเช่นเป็นโลโก้จะไว้ฝั่งนี้นะคะ อ่า นี่เลยประมาณนี้นะคะ ก็เราก็จะได้ลายน้ำเก๋ๆสวยๆนะคะ ไปใช้กันได้เลยนะ แล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะ ทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครอยากให้สามสอนอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้สามด้วยนะคะ ก็เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ